ผู้อยู่หายเถาอ้อยผู้เถาอ้อยอยู่ผู้สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดี อันว่าน้อยก็ตื่นแล้วป้าลุง อ่ะอยู่ลงอยู่ลงเพิ่นบ่กล้าอยู่ลง อยู่ลงได้ไหม อยู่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 หาเถาอ้อยผู้เถาอ้อยก้นชุบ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 อยู่ ไปอยู่แห้งแห้ง แห้งแห้ง บัดเพิ่นอยากไปบัดเพิ่นบ่อยากไปซึ่งตากแดดบ่ ตากแดด มาเลยไหม มาเลยไหม มาอยู่มาลูกอยู่มา อยู่อยู่มาอยู่มาลูกอยู่มา อยู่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  มาเบิ่งอีปุ๋ยกับลูก กำลังให้นมลูก อ๋อมันกินแล้วแล้วขนาดมันพากันนอน ปุ้ย จังไดมาอยู่พี่น่ะเป็นจังได โอ้ แคบผลบ่ ลูกกำลังมื่นตา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวหนึ่งน่ะตัวนี้น่ะเป็นตาซังตาซังมัน นี่นี่นี่ตัวนี้นะ นี่ตาซังมันคือหยัง ลูกมาเจ้าปุ๋ย มื่นตาแล้วมันจะเอาไปให้บักฮำเบิ่งก่อน อ๋อตัวนี้เป็นสีเหลืองหางกุดได้ป่ะลุงเอ้ย ตัวนี้คืออ้วนแท้ตัวนี้ อยู่มาเบิ่งเด้อนี่แม่มาให้เบิ่งแล้วนี่ อยู่มาอยู่มา ย่างย่างย่างก็ได้แล้วป่ะลุงเอ้ย อ่ะย่างมาเด้อย่างจ้าให้แม่เบิ่งดูอ่ะย่างมาเอามาเด้อเออย่างมาโลดย่างมาเฮียนย่างในเร็ว เออย่างมาย่างมาย่างมา ย่างมาย่างมา ย่างมาเอามานี่ ย่างมาเร็วเร็ว เร็วเฮียนย่างเร็วเร็ว เพิ่นสิย่างสไลด์พี่น้องเอ้ย เอาเอาไผพาย่างนั่นน่ะ <laughs> บ่หำไปพาย่างอันนั้นน่ะพ่อลูก ไปเฮียนโหมดได้มาอีกแล้ว ผู้พาย่างทางใหม่ป่ะลุงเอ้ย ผู้เด้อเด้อสิเอาหล่อเบิ่งทางหน้าเด้อ เพิ่นสิให้เพิ่นย่างมาทางหน้าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เออเออเด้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 เอาเอาเอาเก่ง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 ก้าวขาลูกก้าวขาเออเก่ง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 อ่ะเอาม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 าสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วสิฮอดมาหน่อยแล้วเอาเอาเอามามามา มามามาย่างมาย่างมาย่างมาคนเก่งคนเก่งย่างมาเออเออจึกจักจึกจักเออเก่ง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 จึกชักจึกชักจึกชักเก่ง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  เก่ง เออเก่ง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  เก่ง อ่ะอ่ะอ่ะมาหารถมาหารถผีมาหารถนี่มันสิอยู่ในรถได้นี่ย่างมาอีกย่างมาอีกเร็ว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 ย่างมาเร็วเร็ว พาจับมือย่างอยู่เอาจับเก่งเก่งเก่งบ่ล้มบ่ล้มบ่ล้มเก่ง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  มักย่องแน่ก็เลยย่องเพิ่น ไอ้จิงจะจิงจะเดี๋ยวก็เก่งโอ้นั่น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 โอ้ยลุกลุกลุกปะนี่ ลุกลุกลุก การละ <laughs> ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีใจเลยนะผู้เป็นแม่กันเนาะพี่น้องเอ้ย เอากะหากะเฮียน ฮัดย่าง เฮ้เถอะ <laughs> ใช่ เบิ่งเออ เออ <laughs> ให้คนรอย่างห้วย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  <laughs> อันห้องหาแม่มันเลย ตาสั่งตาสั่งแม่จะเอาไปคืนแม่เราได้นี่ อ่ะจับบาทหนึ่งจับบาทหนึ่งเออ อ่ะจับบาทหนึ่งอ่ะจึ๊ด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  เอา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  น่ะขี่รถน้ำบักฮามบ่ มาลูก มามามาแม่จะเอาไปไว้ให้แม่มันเนาะ ให้มันมื่นตาซะก่อนเออกำลังสิมื่น เบิ่งหางเพิ่น หางกุดกุดชากุดุดอยู่ กุดมาแต่เกิดเลยนี่ <laughs> เป็นมาแต่เกิด บ่เคยเลี้ยงมาหางบ่กุดจักเทื่อมีแต่หางกุดมีแต่หางบ่กุด หางกุดนี่บ่เคยเลี้ยง ห้วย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 พ่อใหญ่อันนี้เด้อเด้อสิรอเพิ่นให้เพิ่นย่างมาอีกเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเอามาเด้อเอามาเด้อย่างมาไว้ ย่างมา โอ้ยอยู่รถผู้ แม่มันก็คันผู้เจ้าเอาไปน่ะบ่ให้ กินนมซะลูก อ่ะลงไปกินนม <laughs> ให้เพิ่นเบิ่งข้าวหนึ่งให้เพิ่นกินนมบัดนี้เอ้าตัดมาทางนี้บัดขึ้นรถเองเลย สิไปทางใดลูกแม่เอาไว้ไว้ ให้มันกินนมซะก่อน กินนมซะก่อน ลงลง ลงเองขึ้นเองสบายอยู่ไปเองสบายเลย เก่งเก่งเลย พ่อใหญ่อ้อยกะ เจือนหอดนี้แหละ อยู่มาหาแม่พี่ลูก โอ้สิทมแล้วบัดนี้ เออ อยากมา มาเบิ่งถอย เจือน ถมคลองแล้วล่ะ บ่ให้มันนั่น บ่ให้น้ำเข้าเลย ตะกี้น่ะเปิดรับเอาน้ำเข้าหนองบัดนี้บ่ได้ ต้องการน้ำฝนนะใสงามเลย ขาข่อยมุนบ่พ่อใหญ่อ้อย ขาเป็นอะไร เออง้างออกไปแล้วจังปลูกใหม่ก็ได้ มันสิบ่เพียงกันเด้ ต้นงิ้วต้นนี้ก็บ่คือบ่เห็นนั่น เป็นหมากเป็นหยัง ยังหลายต้นอยู่ดอกต้นงิ้วก็ทางหลังห้องน้ำ ต้องปลูกคันน้องทางผมก็ยังอยู่ อ่ะไปจับใหม่ได้อีกแล้วแวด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 เนี่ยมาให้แม่มา ขอแน่ขอแน่ ขอแน่ ขึ้นมาเที่ยงป่ะลูกเลย แม่ย่ากำลังสิหมกไก่ หมกโครงไก่
ตำซะก่อน
หมกโครงไก่ใส่หัวปี
สบายดีพี่น้อง
อ่ะ โถ่
ข้าวเบื่อใส่กัน
ใส่หัวปีใส่ผัก
เป็นนัวใส่ก่อน
ชีน้ำ ปีแล้วก็มีผักชีลาวแล้วก็มี ดอกผักบัว หัวมันใส่แล้ว
ก็ซอยเหมือนกัน
หัวมันก็ซอยใส่น้ำอีกกัน หอมๆเลย
ใส่ปลาแดกอยู่บ่
ก็ใส่แต่ว่าแนวมัน
ใส่จังหน่อยเนาะ
เอามันใส่จักหน่อยแล้วก็ใส่เลยได้เลย ใส่ได้ดอกดี
ยังทำหน่อยใส่
บ่กินลูกแม่บ่กิน กินแล้วมาทำแซ่บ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 
จะสิจางหรือสิเข้มเด้อ สิก็ใส่เลย ใส่หลายหน่วยเถอะ เปลี่ยน ใช่แหละ
ซึ่งก็พร้อม
อันเนี้ย ตอกจุ่มเด้อ
เอามาสิจุ่ม ถูก่อน
ที่จังหวัด
ถูจ้าปะลุง
ตุลูกตุ
ถูจ้าถูจ้าปะลุง
ตุด้วยฮะ
ถู เธอน่ะไรน่ะละจัง เดี๋ยวคายหมดเลย
ด้วยกับบุทอแบบนี้
มกเลย
แซ่บหรือสิบ่แซ่บบ่ฮู้
ตอก
แก้บ่ได้ โอ้โหบ่
ใบตองก็จากสอยแน่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่อยากมีฉันไปตองก็ได้
ไปจากนี้
อึดแล้ว
ใช่แต่มันบ่เป็นน้ำมันแข็ง มันเลยบ่เหี่ย
แขน หนึ่ง
มันก็ได้หนึ่งมก
ไปตองก็อึด เลือกหาก็บ่อยากได้ เมื่อลินยังเฮ้ยนะ
นี่อ่ะนี่อ่ะ อ่ะนั่งนี่นั่งทาน
ลูกน้อยอาทิไปตองบ่มี
ใบตองอึด ลมมาแล้วมันสอยเบิดขยามฝนน่ะโอ้ยใบตองเบิด
มันปล่อยไปเลย
ยามหน้านะ
น้ำมือคืออึด ไปตอง มันสวยมันทรงเลย
คันอยู่สวนใหญ่ๆเขาน่ะมีดอก มันหลายต้น
บัง
มันบังกัน สวนใหญ่ๆแล้วก็ได้สอง
เออตกแล้วตกแล้วฮะ
น้ำสิเฮ็ดหยังลูก
หาเห็ดยังน่ะ
สิได้จักมกเด้
ตำไปตอง
จะใบตอง เพื่อสิได้ใบตองนั่นก็ได้
เออ
ได้ซ้ำ
โอ้ยลูกตกแล้วฮะโอ้ฮะฮะ ยับขึ้นมามันจะเห็ดยังน่ะ
อยากได้ทาน บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอามันดำลูกมันดำมันดำมันดำเอานี่อ่ะ
โอ้ย
เอาแม่เอาให้ ใช้ช่องเบิ่งดูไม้ปุ๋ยนะ ตารางนะ
มาดิ
สาม
ลูกมันดิ ทำบายอยู่ลูกมันน่ะ
บายอยู่ได้จับอยู่ในหนึ่งใช้ลูกมาเด้ <laughs> ย่างขอย่างอันทางขางปะลุงเอ้ยแทนที่หมูสิย่างไปหนาหมอสไลด์สไลด์ไปทางขาง ไปหนาก็ได้อยู่บ่คักเท่าข้างขางนะ เดี๋ยวก็ย่างเก่งนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่น
คือตั้งเหยียดย่าง
แล้วเพิ่นอยากย่างคือเมื่อคืนนี่โอ้ยย่างไปก็หลายบาทหนึ่งอ้าว
มันขี้ข้านเลย ข้านย่าง
บัดตอนนั้นแม่เพิ่นถ่ายคลิปเขาบ่ย่างได้สงสัยอาย แม่นบ่เขินบ่เขินป้าลุงบ่ทุจ้ายังทุจ้าก่อน โหดังกันครับเป็นหวัดเนี่ยบ่ค่อยคันสวยมากก็บ่มีน้ำมูกดอกตอนเช้าน่ะอยากมีน้ำมูก ให้ย่าให้ย่าให้ย่าตอกเนี่ยให้ย่า
มาตอกมา ฮะ ใส่ เออ อีกช่องมุกหน่อย ตัวทั้งปีทั้งไก่ใส่กัน ในลายมุก
ปีกับพวกบักใหญ่เนาะ
ชุดแล้ว โอ้ลูกเอ้ยเบิ้งเบิ้งแม่ขอตอกแน่ ขอหน่อยเด้อ ขอตอกหน่อยเด้อ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบังดูตูดเพิ่นนี่
ยังติดปากนะกินยังน่ะ ยังกินนมบ่
แม่นบ่
หักหมิ่นได้ก็อยากรุดไปตองกัน
ใบตองมันน้อยมันเลยมัดยากแน่
โอ้ย
พอปานนั้น ข้าวเดียวก็สุกแล้ว
เจาะเจาะ อ่ะเอาตัวนี้มัดมือดู
เอาตอกตัวนั้น เหลืออีกมกหนึ่งบ่
ยังอีกมุกหนึ่ง
เออเอาให้นะ
เลย
ให้ถาก่อนลูกถาก่อน
มัดอีกก่อน บ่แน่ใจ
ถาก่อนถาก่อน
นี่
เอา ตุกปุกติกปิก <laughs> มกหน่อยมกใหญ่
ตอง
เดี๋ยวมกสุดท้ายแล้วเติมถ่านอีกก่อน เออเอาถ่านมาใส่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่มาเบิ่งมาชมพ้อกันใหม่สบายดี